สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรสองตัวบนล่างนะครับสถิติหกงวดติดนะฮะเนาะอ่ะงวดนี้ลงงวดแรกนะครับเนาะในงวดของวันที่หนึ่งมีนานะครับลองดูว่าสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่เจ็ดงวดติดไหมหกชุดเท่านั้นนะครับน้อยๆชุดเนาะอ่ะงบน้อยนะก็ลองนำไปจับลองลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันแล้วนะฮะหลักสิบนะครับก็จะได้เด่นอยู่สามตัวนะครับสำหรับในที่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะได้ตัวเด่นอยู่สองตัวนะครับจับได้ก็หกชุดนะสำหรับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในสี่ สี่ สามนะครับล่างก็จะเป็นในที่ในหก หนึ่งเนาะก็มาในที่ในสาม สี่นะครับสาม สี่ สี่ สามนะก็ไปในสองตัวบนนะครับถัดมาวันที่สิบหกนะครับเนาะอ่ะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหก สาม ล่างก็จะเป็นในที่ในสอง หนึ่งนะครับเนาะอ่ะก็มาในที่ในสาม หก หก สามนะครับเป็นในตัวกลับอ่ะก็ยังอยู่ในนะครับในสองตัวบนเนาะแล้วก็นะครับวันที่สองมกรานะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่งนะก็มาในศูนย์ เก้านะครับศูนย์ เก้าเนาะมาในบนอีกแล้วนะบนต่อเนื่องสามงวดติดๆแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะฮะผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเจ็ด เก้า สอง สาม นะครับก็มาสอง สามนะในที่ในล่างตรงๆนะครับวันที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็สิบเจ็ดอ่าวันที่หนึ่งนะฮะหนึ่งกุมภานะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็ห้า หนึ่ง นะก็มาในที่ในศูนย์ ศูนย์นะอ่ะก็ไปบนอีกแล้วนะครับมาล่างอยู่งวดเดียวนะครับแล้วก็วันที่สิบหกกุมภานะฮะก็ออกไปที่ในเจ็ด เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับอ่ะก็มาเจ็ด เจ็ดเนี่ย มาบนเยอะเลยนะครับมีแค่งวดเดียวนะครับเนาะอืมที่ออกไปในที่ในล่างนะครับเนาะอ่ะมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณของในสูตรกันนี้กันนะฮะสูตรง่ายๆนะครับเนาะอ่ะหาหลักสิบนะครับเข้ามาตั้งแต่ในงวดนี้เนาะอ่ะวันที่หนึ่งธันวาก็ไปเอาผลงวดก่อนแล้วก็คือวันที่สิบหกเนี่ยพฤศจิกนะครับก็ในหลักหมื่นนะฮะจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักพันก็จะคูณห้าเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นหลักหน่วยบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้า เนาะแล้วก็หลักสิบล่างคูณด้วยสองหน่วยล่างคูณด้วยสองเนี่ยแค่นี้ นะครับถัดไปก็เหมือนกันนะครับห้า ห้า ห้า สอง สอง เนี่ยก็คูณให้มันตรงหลักนะครับเนาะ สอง สอง หลักหมื่นนะครับหลักพันหลักหน่วยบนหลักสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับหลักหมื่น หลักพันหลักหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับก็ง่ายๆเลยห้า ห้า ห้า สอง สองนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักหน่วยบนแล้วก็หลักสิบล่างหน่วยล่างนะครับอ่ะมาคูณกันนะครับแปดห้านะครับเป็นสี่สิบนะครับเจ็ดห้า สามสิบห้าเนาะก็หนึ่งห้าก็จะเป็นห้านะครับสามสองเป็นหกนะครับแปดสองเป็นสิบหกนะฮะอ่ะนี่ก็จะนะครับคูณกันเสร็จแล้วก็จะจับมาบวกกันนะครับจับมาบวกกันนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบนะก็เป็นศูนย์ หกบวกหกเป็นสิบสอง ถึงขั้นตอนตรงนี้ในหลักสิบก็จะเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดนะครับสองเพิ่มไปเป็นสาม ลดแต้มมาก็เป็นหนึ่ง เนี่ยได้แล้วในหลักสิบนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักร้อยเนี่ย จะคูณด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็หลักสิบล่างก็จะคูณเก้าเหมือนกันนะง่ายๆเลยเนาะเนี่ย หลักร้อย หลักสิบล่างร้อยสิบล่างร้อย สิบล่างก็เก้ากับเก้าเนาะอืมหลักหน่วยคูณง่ายๆนะครับร้อยสิบล่างเนี่ย หาในที่ในหลักหน่วยนะครับ สองเก้าเป็นสิบแปดนะครับสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด แปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้า นะครับอ่ะถึงขั้นตอนตรงนี้นี่ก็จะลดแต้มนะครับ หลักสิบจะเพิ่มลดหลักหน่วยจะลดแต้มห้า ลดแต้มไปก็จะเป็นสี่เนี่ย ผลที่ออกสี่ สามอ่ะนี่สามและนี่ก็สี่มาบน ถัดมาก็เลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับหกห้าเป็นสามสิบ เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า สามห้าเป็นสิบห้า หกสองเป็น สิบสองแล้วก็หนึ่งสองได้สอง นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สองบวกสองก็จะเป็นสี่ นะเพิ่มแต้มไปเป็นห้าลดแต้มใหม่เป็นสาม ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับแปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง นะครับหกเก้าเป็นห้าสิบสี่ สองบวกกันกับ สี่นี่ก็เป็นหกลดแต้มไปก็จะเป็นห้า อ่ะผลออกหกสามนะครับนี่หก และนี่ก็สามนะก็ไปบน ถัดมานะครับเนาะเก้าห้าเป็นสี่สิบห้า เจ็ดห้าเป็นสามสิบห้าเนาะสามห้าเป็นสิบห้า สองสองเป็นสี่นะครับหนึ่งสองได้สอง ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับห้าบวกกันกับสี่ได้เก้า เก้าบวกกับสองเป็นสิบเอ็ด สูตรบอกเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ในหลักหน่วยนะครับแปดเก้าเป็นเจ็ดสิบสอง เก้าสองเป็นสิบแปด สองบวกกับแปดเป็นศูนย์นะครับลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า นะผลออกศูนย์ เก้านะมาบนนะครับในตรงๆนี่ ถัดมานะฮะสามห้าเป็นสิบห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะเก้าห้าเป็นสี่สิบห้า สองห้าเป็นสิบนะฮะหนึ่งสองได้สอง ห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือสองนะครับเพิ่มแต้มไปนะแล้วก็ลดแต้ม หนึ่ง สอง สามนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วย สองเก้าเป็นสิบแปดนะครับเก้าห้าเป็นสี่สิบห้า แปดบวกกันกับห้าเป็นสิบสามนะสูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็นสอง ก็มาล่างนะครับนี่แหละมีแค่ในงวดนี้นะที่มาล่างนะครับในที่ในสอง สามนะตรงๆล่าง ถัดมานะครับเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะเจ็ดห้า สามสิบห้ เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า สองสองเป็นสี่เนาะสามสองเป็นหก นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สี่บวกกับหกก็จะเป็นศูนย์ เพิ่มแต้มลดแต้มเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะในหลักสิบส่วนในหลักหน่วย นะครับเจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม เก้าสองเป็นสิบแปดนะครับสามบวกกันกับแปดเป็นสิบเอ็ด ลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ นะครับผลออกศูนย์ ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์อ่ะนี่มาบนนะศูนย์มากมาบนเนาะในสูตรนี้นะฮะ ชั้นมานะครับห้าห้าเป็นยี่สิบห้า แปดห้าเป็นสี่สิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะฮะสอง ห้า ห้าสองเป็นสิบ หนึ่งสองได้สอง ห้าบวกกันกับสองได้เจ็ด นะก็จะเพิ่มแต้ม แล้วก็นะครับ ลดแต้มนะหก เจ็ด แปด ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับเจ็ดเก้าเป็นหกสิบสาม เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า นะสามบนกับห้าเป็นแปดนะลดแต้มไปก็จะเป็นเจ็ด ผลออกสามเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็มาเจ็ด เจ็ดในที่ในบนนะครับเนาะสูตรนี้ เข้ามาหกงวดติดนะฮะสถิติก็ขอให้เป็นงวดที่เจ็ดแล้วกันล่าสุดเนี่ยครับสี่ห้าเป็นยี่สิบ เจ็ดห้า สามสิบห้า เจ็ดห้า สองห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ จับบวกกันนะฮะก็จะเป็นศูนย์เพิ่มแต้มลดแต้มเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะส่วนในหลัก หน่วยเนี่ยครับสามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะ แล้วก็เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า สองบวกอ่ะได้สองนะอ่ะห้าบวกกัน ลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง อ่ะล่าสุดนะครับสูตรนี้ก็หรือใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในบนก็ได้นะเพราะว่าเท่าที่ดูเมื่อกี้เนี่ยมาบนเยอะนะครับจับคู่ไว้เป็นที่ในเก้า สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ อ่ะนี่แหละงบน้อยนะฮะสำหรับในล่าสุด ขอให้เข้าเป็นงวดที่เจ็ดงวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ถือว่าสถิติหกงวดนะครับเนาะอ่ะขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่สามนะครับสามสี่นะก็ไปในที่ในนะครับในบนเนาะถัดมาเป็นสามหกนะฮะสามหกหกสามก็ก็ยังเป็นบนเดิมนะครับแล้วก็วันที่สอง สองมกรานะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์เก้านะ เนี่ยบนสามงวดติดๆเลยนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะฮะมกราก็จะเป็นในที่ในสองสามนะอ่านี่มีแค่งวดนี้แหละนะครับที่ไปออกในที่ล่างนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งกุมภานะครับศูนย์ศูนย์ นี่ไปล่างงวดเดียวปุ๊บอ่ะกลับขึ้นมาบนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็วันที่สิบหกนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ดนะฮะเนาะอ่ะก็ยังเป็นบนต่อเนื่องนะครับสำหรับในสูตรนี้ ล่าสุดขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้โชคดีนะฮะชื่อสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในสูตร สูตร หนึ่ง มีนาหกแปดอ่าสูตรหนึ่งมีนาหกแปดนะฮะขอให้สูตรนี้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ